แต่จู่ๆครับเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับตัวเครื่องเนี่ยกระจัดกระจายปีกเนี่ยกระเด็นไปฝั่งหนึ่งหางเครื่องบินเนี่ยกระเด็นไปอีกฝั่งหนึ่งครับมีผู้คนสลบและล้มตายในที่เกิดเหตุครับแต่แฮร์รี่เกร็กยังคงตั้งสติแล้วหันไปช่วยเด็กผู้หญิงพร้อมกับแม่ครับหรือว่าทารกน้อยครับ
Mission to Pluto Podcast. Let's get out of your orbit.
Sport Journey ที่ไหนมีกีฬาที่นั่นมีวัฒนธรรมกับผมโจอี้ ชัยยุทธ Brought to you by Number twenty-four ตัวแทน Shutterstock ประเทศไทย Your One Stop Intelligent Creative Platform สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Journey กับผมโจอี้ ชัยยุทธนะครับทาง Mission to Pluto Podcast ยังไงฝากทุกคนนะครับกด Subscribe นะครับช่องของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้เนี่ยผมโจอี้จะนำเรื่องราวของทีม Manchester United หรือว่าที่คุณเคยว่า Man U มาเล่าให้ฟังกับเหตุการณ์หายนะเครื่องบินตกมีผู้เสียชีวิตเกือบที่ว่าจะเรียกว่ายกทีมหรือว่าตายยกทีมก็ว่าได้ครับเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยเกิดที่มิวนิกประเทศเยอรมันนะครับผมเชื่อว่าแฟนๆรุ่นเดอะของแมนยูเนี่ยจะต้องเคยฟังและเคยได้ยินรู้เหตุการณ์นี้อย่างดีแต่ว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้หรือว่าเอ่อทราบถึงรายละเอียดเหตุการณ์มาก่อนเพราะว่ามันย้อนกลับไปเมื่อหกสิบสามปีที่แล้ววันนี้เลยตั้งใจจะหยิบยกนำมาเล่าให้ฟังครับเริ่มกันเลยครับ ในวันนั้นเองครับวันที่หกกุมภาพันธ์ปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปดเวลาเกิดเหตุการณ์คือบ่ายสามโมงสามนาทีครับในวันนั้นเองครับผมต้องขอเล่าว่าพวกเขาเนี่ยเดินทางมาจากประเทศยูโกสลาเวียครับก่อนหน้านั้นหนึ่งวันนะครับพวกเขามีคิวที่จะไปแข่งยูโรเปียนคัพหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปัจจุบันนะครับกับเลสตาเบลเกตนะครับแล้วก็สกอร์จบลงด้วยสามประตูต่อสามแต่ว่าแมนยูเข้ารอบชิงชนะเลิศถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีนะครับ ในทีมนั้นเองนะครับนำทีมโดยผู้จัดการทีมอย่างแมตต์บัสบี้หรือว่าท่านเซอร์แมตต์บัสบี้ซึ่งเป็นอดีตนักเตะของแมนยูแล้วก็นักเตะของลิเวอร์พูลแล้วก็ได้มาคุม Manchester United พาทีมคว้าแชมป์มากมายครับ ในชุดนั้นเองนะครับ ทีมของเขาเนี่ยจะมีการเรียกขานว่าบัสบี้เบบหรือว่าเด็กๆของบัสบี้ครับเพราะว่าแมตต์บัสบี้เนี่ยนำดาวรุ่งตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปีเนี่ยปลุกปั้นขึ้นมาขึ้นเล่นทีมชุดใหญ่จนสามารถคว้าแชมป์ต่างๆมากมายและในปีนั้นก็ถือว่าเป็นปีที่เด็กๆดาวรุ่งเนี่ยกำลังสุกงอมได้ที่เพราะมีอายุเฉลี่ยยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดปีแล้วก็ทำให้ทีมแมนยูเนี่ยคว้าแชมป์ต่างๆมากมายกำลังฮอตมากอนาคตไกลสุดๆเลยแหละครับแล้วก็กำลังจะได้ไปชิงชนะเลิศยูโรเปียนคัพหรือว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ว่าอย่างที่ทราบกันดีครับว่าศึกยูโรเปียนคัพหรือว่าฟุตบอลยุโรปเนี่ยจะเตะในช่วงกลางสัปดาห์ในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยจะเป็นคิวของฟุตบอลลีกพวกเขาต้องบินกลับมาเตะฟุตบอลลีกกับวูฟแฮมตันครับเลยได้มีการเดินทางจากเลสตาเบลเกตนะครับหรือว่ายูโกสลาเวียนั่นแหละครับเอ่อกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ว่าพวกเขาไม่สามารถบินตรงได้ครับจะต้องมีการแวะพักเติมน้ำมันที่สนามบินมิวนิกในประเทศเยอรมนีก่อนครับ ในวันนั้นครับว่ากันว่าอุณหภูมิอยู่ที่ศูนย์องศาคืออากาศหนาวเย็นหิมะตกหนาวมากๆครับในขณะที่กัปตันพาผู้โดยสารทั้งหมด สามสิบแปด คนลงจอดที่มิวนิกนะครับได้มีการเดินเช็คตรวจเครื่องเอ่อมีการใส่รองเท้าบูทยางเนี่ยขึ้นไปเดินบนปีกของเครื่องบินว่ามีน้ำแข็งเกาะเครื่องบินหรือไม่ก็พบว่าไม่มีครับแล้วก็มีการเติมน้ำมันให้เรียบร้อยวันนั้นเองครับบรรยากาศบนเครื่องบินของนักเตะทีมงานสตาฟโค้ชและนักข่าวที่บินไปด้วยเนี่ยเต็มไปด้วยความสุขและความแฮปปี้ครับเพราะว่าทีมได้มีโอกาสเข้าชิงเป็นครั้งแรกพวกเขาเดินทางด้วยสายการบิน British European Airways เที่ยวบินที่หกศูนย์เก้านะครับหลังจากที่มีการเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยเช็คเครื่องนักบินแล้วก็กัปตันนะครับได้มีการประกาศเรียกให้นักเตะและผู้โดยสารทั้งหมดเนี่ยกลับขึ้นเครื่องสามสิบแปดคนนะครับ พอกลับขึ้นเครื่องเนี่ยนักบินก็เตรียมที่จะ take off ทะยานมุ่งตรงสู่แมนเชสเตอร์นะครับแต่ในขณะที่กำลังเร่งเครื่องเพื่อจะนำเครื่องลำนี้เนี่ยเชิดหัวขึ้นกลับพบว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันมีปัญหาครับมันมีการสั่นและกระตุกผิดปกติครับกระตุกจนชนิดที่ว่านักบินตัดสินใจไม่เอาหัวเชิดขึ้นครับ เร่งความเร็วลองขอไปลดความเร็วลงครับเบรกแล้ววนกลับมาที่สนามบินเหมือนเดิมครับได้มีการตรวจเช็คเบื้องต้น reboot เครื่องใหม่ครับและจะทำการ take off ใหม่เป็นครั้งที่สอง ในตอนนั้นเองนักเตะบางคนก็มีอาการคิดแล้วว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบินด้วยสภาพอากาศหนาวเย็นแบบนี้มันเกิดความกังวลใจว่ามันจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นไหมแต่ว่าเนื่องจากอย่างที่ผมบอกว่าในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยจะต้องแข่งกับวูฟทำให้พวกเขาก็จำเป็นต้องเดินทางจริงๆครับ นั่นทำให้กัปตันก็ยังคงเดินหน้าที่จะบิน take off ใหม่ในรอบที่สองพอกลับมา take off ในรอบที่สองครับในขณะที่พวกเขากำลังเร่งเครื่องขึ้นเหมือนเดิมครับเครื่องกำลังไต่ระดับความเร็วและจะเชิดหัวขึ้นก็พบอาการเดิมครับก็คือเครื่องบินมันมีเครื่องยนต์เนี่ยมันเกิดอาการกระตุกกระชากเหมือนเดิมครับเกวัดอุณหภูมิเนี่ยเห็นเลยว่าอุณหภูมิของเครื่องยนต์เนี่ยมันร้อนจัดครับนักบินก็เลยตัดสินใจครับว่าโอเคไม่เอาเครื่องขึ้นละจะกลับไปให้ engineer หรือว่าช่างประจำสนามบินเนี่ยเช็คอีกครั้งว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น พอได้มีการเช็คตรวจเครื่องอย่างละเอียดพบว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันมีความร้อนมากเกินปกติครับเหมือนกับว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันเผาผลาญน้ำมันมากเกินไปทำให้เครื่องยนต์มันร้อนเกิดจากการเร่งเครื่องที่เร็วทีนี้ครับทางวิศวกรครับแล้วก็ทางช่างเนี่ยก็ได้มีการบอกและแนะนำกับกัปตันว่า เราไม่ควรจะบินต่อไปควรจะยกเลิกไฟล์บินหกศูนย์เก้านี้ทิ้งซะเพื่อ เช็คเครื่องให้ละเอียดแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของทุกคนครับแต่ว่าอย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับว่าเวลาสนามบินเนี่ย เวลาเครื่องบินจะบินขึ้นบินลงเนี่ยเขาจะมีสล็อตเวลาที่เขากันไว้ให้ว่าเครื่องบินนี้จะทำการ take off ในระยะเวลาเท่านี้เท่านี้คือถ้าเกินเวลาที่ทางสนามบินกำหนดไว้ให้เนี่ยเครื่องบินลำนี้เนี่ยจะทำให้ทุกอย่างมัน delay เราจะต้องนำเครื่องบินลำนี้ที่บินขึ้นไม่ได้เนี่ยไปต่อแถวใหม่ หรือว่าจะต้องมีการกรอกเอกสารใหม่เพิ่มเติม มีการค้างคืนเพิ่มหนึ่งวัน หรือว่า delay ต่างๆ ซึ่งมันก็จะกระทบกับทุกภาคส่วนนะครับ นักบินก็เลยตัดสินใจแก้ปัญหาครับว่าเมื่อพบว่าเกของความร้อนของเครื่องบินเนี่ยมันร้อนเกินไป ถ้าอย่างนั้นเขาก็จะเปลี่ยนแผนด้วยการการ take off รอบใหม่รอบที่สาม เขาจะทำการค่อยๆเร่งเครื่องโดยการไต่ระดับความเร็วไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้เครื่องมันกระตุกเลยกระชากจากการเร่งเครื่องจนเกินไป แต่นั่นเท่ากับว่าการที่เราจะค่อยๆเร่งเครื่องไต่ระดับความเร็วขึ้นไปเนี่ย คุณจะต้องมีพื้นที่ของรันเวย์เนี่ยมากในการใช้ไต่ระดับความเร็วใช่ไหมครับ ในการ take off รอบที่สามเนี่ยนักเตะแมนยูหรือว่าผู้คนบนเครื่องเนี่ยเริ่มหวั่นใจถึงเหตุการณ์ละว่ามันครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วมันมันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆแต่กัปตันครับก็ยังคงเดินหน้าที่จะนำเครื่องขึ้นให้จนได้ครับ ในตอนที่เครื่องบินครับกำลังไต่ระดับครับว่ากันว่าความเร็วนั้นอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าน็อตหรือว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับหัวเนี่ยกำลังเริ่มที่จะเชิดขึ้นแล้วทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีครับแต่จู่ๆครับเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับเครื่องเกิดอาการเดิมครับกระตุกครับแล้วความเร็วมันก็ลดฮวบต่ำทำให้หน้าเนี่ยมันไม่เชิดครับมันกดกลับลงมาแต่ด้วยความเร็วที่มาเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วรันเวย์มันสุดทางเลยครับมันเชิดหัวขึ้นไม่ทันทำให้เครื่องบินลำนี้เนี่ยมันถลายออกนอกรันเวย์ครับพุ่งชนเข้ากับขอบรั้วของสนามบินก่อนที่จะข้ามถนนไปชนกับบ้านของผู้คนหรือว่าชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับสนามบินนะครับตัวเครื่องเนี่ยกระจัดกระจายปีกปีกเนี่ยกระเด็นไปฝั่งนึงหางเครื่องบินเนี่ยกระเด็นไปอีกฝั่งนึงครับเริ่มเกิดเพลิงไหม้เกิดขึ้นเครื่องบินฉีกขาดมีรูโหว่ต่างๆมากมายครับเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมเกิดขึ้นครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์ช็อกโลกครับเสียงดังสนั่นหวั่นไหวควันควันไฟเริ่มลุกขึ้นมาครับผู้คนต่างตื่นตระหนกตกใจกับคนที่อยู่ในสนามบินและเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับแต่หนึ่งในคนที่อยู่บนเครื่องบินอย่างผู้รักษาประตู Manchester United และเป็นตำนานอย่างแฮร์รี่ เกร็กครับเขาได้สติขึ้นมาครับเขามองไปรอบๆและเห็นว่าเครื่องบินลำนี้มันฉีกขาดและประตูหน้าต่างอะไรมันเห็นไปถึงข้างนอกแล้วเริ่มมีควันไฟเกิดขึ้นเขาเริ่มตกใจแล้วพบว่ามันมีเลือดเนี่ยไหลออกมาบริเวณศีรษะของเขาครับเขาใช้มือเขาเนี่ยจับเลือดเบาๆแต่เขาก็บอกว่าเขาไม่กล้าที่แม้จะเอื้อมไปจับเต็มที่หรือจับบริเวณหัวเขาเลยเพราะเขากลัวว่ามันจะหลุดแตกออกมาเหมือนไข่ที่มันตกแตกเพราะเครื่องบินเนี่ยมันชนแรงมากแล้วเหตุการณ์มันก็เกิดเสียงดังทุกคนมีอาการบาดเจ็บมีผู้คนสลบและล้มตายในที่เกิดเหตุครับแต่แฮร์รี่ เกร็กยังคงตั้งสติแล้วหันไปช่วยเด็กผู้หญิงพร้อมกับแม่ครับหรือว่าทารกน้อยครับที่เป็นชาวเซอร์เบียครับออกจากเครื่องบินแล้วก็เหมือนเป็นฮีโร่เลยครับแฮร์รี่ เกร็กยังไม่หยุดเท่านั้นครับเขาบาดเจ็บก็ตามแต่เขายังฝืนครับกลับเข้าไปช่วยหนึ่งในแบ็คขวาของแมนยูในเวลานั้นก็คือบิลโฟกครับแล้วก็เห็นว่าเครื่องบินเนี่ยมันยับเยินแล้วก็มีผู้คนเนี่ยหมดสติไม่ได้สติแล้วก็ไฟก็ลุกไหม้ครับ แต่ว่าผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้โชคดีเหมือนบิลโฟกแฮร์รี่เกร็กและเด็กทารกกับแม่ชาวเซอร์เบียครับเขาพบว่า นักเตะ เพื่อนร่วมทีมเขาอีกเจ็ดคนที่อยู่บนเครื่องบินลำนั้น เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุครับ ไม่ว่าจะเป็นกัปตันทีมนะครับโรเจอร์ไบรท์เอลดี้โคแมน ทอมมี่เทเลอร์เลียมวีแลนเจฟเบนมาร์คโจนเดวิดเพคครับรวมถึงเจ้าหน้าที่และโค้ชอีกสองท่านนะครับรวมทั้งหมดกว่าสิบเอ็ดคนนะครับที่เกี่ยวข้องกับ ทีม Manchester United และก็ยังมีผู้สื่อข่าวชื่อดังนักข่าวที่บินตามไปด้วยเสียชีวิตรวมๆแล้วกว่ายี่สิบเอ็ดรายนะครับถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ครับออกข่าวโด่งดังไปทั่วโลกผู้คนร้องไห้ครับเพราะว่าทีมแมนยูในเวลานั้นเป็นขวัญใจและคว้าแชมป์ครับแต่ตอนนี้เนี่ยทีมแมนยูและนักเตะที่พวกเขารักเนี่ยได้จากโลกนี้ไปอย่างไม่มีวันกลับเป็นเรื่องน่าเศร้าเสียใจมากๆเลยครับสื่อได้ตีข่าวไปทั่วโลกครับแล้วก็หนึ่งในนั้นกับผู้ที่รอดชีวิตมาได้ก็คือท่านเซอร์แมตต์บัสบี้ผู้จัดการทีมนะครับแต่ว่าอาการของเขาเนี่ยก็หนักพอสมควรเลยถือว่าเป็นตายเท่ากันแล้วก็ยังมีดันแคนเอ็ดเวิร์ดซึ่งก็ถือว่าเป็นปีกตัวเก่งแล้วก็อนาคตไกลนะครับ ซี่โครงร้าวหักหลายจุดขาหักหลายจุดแล้วก็มีอาการปอดไตโอ้โหข้างในเนี่ย มัน มันบาดเจ็บไปหมดทั้งร่างกายก็ว่าได้ครับแต่เขาใจสู้มากๆครับว่ากันว่าในขณะช่วงที่เขารักษาตัวเนี่ย มีช่วงหนึ่งที่เขา เอ่อฟื้นสติขึ้นมาได้ครับเขาหันไปเจอกับจิมมี่ซึ่งเป็นผู้ช่วยครับ ถามว่านี่วันอะไรแล้วเราจะต้องแข่งกับวูฟแฮมตันในช่วงสุดสัปดาห์ใช่ไหมฉันจะพลาดแมตช์นี้ไม่ได้เห็นไหมครับว่าสปิริตนักเตะเขาเนี่ยมันยิ่งใหญ่จริงๆแม้ว่าจะบาดเจ็บแค่ไหนทั้งตัวก็ตามแต่เขายังอยากที่จะกลับไปลงสนามให้กับแมนยูนะครับ ผ่านไปสิบห้าวันกับการต่อสู้กับอาการบาดเจ็บซี่โครงร้าวขาหักและระบบภายในต่างๆสุดท้ายแล้วสู้ไม่ไหวครับ เสียชีวิตในท้ายที่สุดครับถือว่าเป็นการจากโลกนี้ไปของดาวรุ่งดันแคนเอ็ดเวิร์ดที่ผู้คนเนี่ยเศร้าโศกเสียใจและเป็นความหวังของทีมมากๆเลยนะครับ หลังจากนั้นครับได้มีการนำนะครับผู้เสียชีวิตเอ่อทั้งหมดเนี่ยกว่า ยี่สิบเอ็ด รายนะครับกลับมาที่เมืองแมนเชสเตอร์นะครับโดยสารโดยเครื่องบินนะครับแล้วก็นำมาไว้ที่โรงยิมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีผู้คนออกมาร่วมไว้อาลัยต่างๆมากมายเอ่อมาวางพวงมาลัยร้องไห้จุดเทียนต่างๆนะครับถือว่าเป็นข่าวเศร้ามากๆ พรีเมียร์ลีกนะครับได้มีการทำการเลื่อนแมตช์การแข่งขันวูฟแฮมตันนะครับที่จะเตะในช่วงสุดสัปดาห์จากช่วงเดือนกุมภาพันธ์ในเวลานั้นเนี่ย เลื่อนไปเตะกันในช่วงสิ้นเดือนเมษายนเลย อย่างที่บอกไปว่ามีนักเตะเสียชีวิตไปเกือบที่จะยกทีมเลยที่เป็นตัวจริงทั้งนั้นเลยครับทำให้ทีมแมนยูตอนนั้นเนี่ยเหมือน คนที่เอ่อขาดแขนขาอวัยวะต่างๆที่จะไปสู้กับคนอื่นครับได้มีทีมดังๆจากในลีก เดียวกับพวกเขาเนี่ยแหละก็คือพรีเมียร์ลีกในปัจจุบันนะครับ ยื่นมือแสดงน้ำใจที่จะช่วยเหลือให้ยืมนักเตะฟรีๆหนึ่งในนั้นก็คือเอ่อทีมคู่อริของแมนยูก็คือลิเวอร์พูลครับตัดสินใจจะให้ยืมนักเตะสามคนนะครับฟรีๆเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ เอ่อรับไว้เพียงแต่น้ำใจไม่ได้รับข้อเสนอมานะครับแล้วก็ได้มีการดันเด็กดาวรุ่งยุคใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็ไปยืมนักเตะทีมที่ไม่ได้ดังอะไรมาผสมผสานจนเล่นแล้วก็แข่งให้จบในฤดูกาลนั้นครับ จากที่พวกเขาจะได้เป็นแชมป์นะครับในฤดูกาลนั้นพวกเขาก็ทำได้ดีที่สุดครับจากสภาพทีมแบบนั้นจบอันดับที่เก้าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ผู้คนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ครับไม่ว่าจะเป็นสตาฟโค้ชนักเตะนะครับแน่นอนว่าสภาพจิตใจเขาไม่เหมือนเดิมครับ เขาเห็นเพื่อนร่วมทีมจากไปต่อหน้าต่อตากับเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่พวกเขาก็อยู่ในเหตุการณ์ในครั้งนั้นด้วยผู้คนบอบช้ำจิตใจห่อเหี่ยวบางคนร่างกายขาหักจนไม่สามารถกลับมาแข่งได้เหมือนเดิมมันเต็มไปด้วยข่าวร้ายเต็มไปหมดครับ แต่หนึ่งในนั้นครับมีผู้โชคดีรอดชีวิตก็คือ ท่านเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันซึ่งในภายหลังได้กลายมาเป็นตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและกลายมาเป็นตำนานของทีมชาติอังกฤษ เขาต่อสู้กับความโศกเศร้าเสียใจครับไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาและกลับมาสู้อีกครั้ง สิบปีหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นครับเขาทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ได้สำเร็จครับ แม้ว่าจะต้องใช้เวลานานแต่เขาก็ทำให้เห็นว่าถ้าคุณไม่ยอมแพ้ต่อให้คุณเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่คุณก็จะกลายเป็นตำนานได้และก็ยังกลายเป็นหนึ่งในชุดที่ดีที่สุดของทีมชาติอังกฤษที่ทำให้ทีมชาติอังกฤษเป็นแชมป์โลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก นะครับปัจจุบันท่านเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันก็เป็นหนึ่งในสามลูกปั้นนักเตะหน้าโอลด์แทฟฟอร์ดอีกด้วยถ้าใครได้เคยไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอลด์แทฟฟอร์ดก็จะเห็นรูปปั้นนี้ดีและฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะมีรูปปั้นของท่านเซอร์แมตต์บัสบี้วางอยู่ตรงข้ามกันก็ลองไปถ่ายรูปเดินเล่นดูกันได้นะครับนี่คือเหตุการณ์ที่ผมนำมาฝากกันซึ่งถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด จนกระทั่งปัจจุบันก็ถือว่าแมนยูกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งในการคุมทีมของโอเลกุน่าโซชาแล้วก็ยินดีกับแฟนแมนยูด้วยที่คริสเตียโนโรนัลโด comeback อีกครั้งนะครับนี่คือเรื่องราวที่วันนี้ผมนำมาฝากกันขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและต้องขอบคุณ Shutterstock ที่มี Number ยี่สิบสี่ ผู้ที่เป็นตัวแทน Shutterstock แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยครับผู้ที่จะให้บริการช่วยเหลือในการแนะนำสิทธิการใช้งานบริการช่วยค้นหาคลิปวิดีโอและเพลงตามแต่ที่คุณต้องการทำให้ Shutterstock Music และ Shutterstock Video เป็นบริการที่คุ้มค่ากับสายคอนเทนต์มากๆถ้าใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ผมฝากกดด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจเจอกันใหม่ในครั้งหน้าผมโจอี้และ Sport Journey จะนำเรื่องราวกีฬาอะไรที่น่าสนใจมาฝากติดตามให้ดีห้ามพลาดสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ Sport Journey ที่ไหนมีกีฬาที่นั่นมีวัฒนธรรมกับผมโจอี้ ชัยยุทธ Presented by Number twenty-four ตัวแทน Shutterstock ประเทศไทย